<laughs> เทียงกับม้าอยู่อันนั้นก็ได้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ได้มามื้อหนึ่งก็คิดฮอดนะพี่น้องเทียงนาเจดำยำหายยำหน้าจักสิอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะอยู่ตำห่มตำห้อยตำเทียงตำตูบ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องจ้าบ้านในลงคลิปเดียวพี่น้องเอ้ย รีดิตมีปัญหาก็เลยบ่ได้ลงหลายคลิปพี่น้องเอ้ยเอาบักเอาของหวานมาให้เจดำเฮ็ดให้กินคือเก่าพี่น้องเอ้ยหวานนี่บ่ได้กินหวานบักแตงเอ้ยหวานบัก หวานบักตาล เจดำน่ะไปแต่แต่แปดโมงแลงจนแปดโมงเช้าว่าซั่น ยังบ่ทันนอนว่าซั่นเท้าเดียวนี้ผู้นั่งว่าบาบอยู่เทิงเถียงผู้ ไปแล้วได้จักอันน่ะเฮ้ย ได้จักอันได้จักโตผู้บ่าวนะ คันสิเอาก็ได้หลายโตว่าซั่น <laughs> มันบ่ได้จักโต <laughs> เอาคืออยู่ผู้เดียวเฮ้ย ลูกสาวน่ะบ่ได้มาเลยติเสยเนาะเออกะย่างมัน เออ เออ ไหลมือ เออ จ้าอยากมาอยู่บ่ เออโอ้ย มันอยู่ได้ก็มันอยู่แล้วเป็นหมู่เขา แม่แล้วนะ ฝนตกอีกเมื่อคืนนี่แห้งพี่น้องเอ้ยกลางเว้นน่ะแดดกลางคืนน่ะตกเลียนลายมือเลย คือ เฮ้ยคือบ่ลองเก็บหอยเฮ้ย หลายบ่ ลงไปเก็บแล้วบ่ เอออยู่ทงบ้านนะมันบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะ เออ หอยโข่งพี่น้องเอ้ย มันตกหลายเถื่อแล้วนะเฮ้ยเนาะมันก็อยากเบิด เออ อิหยังกล้าคือเป็นเดินนะนี่อันนี้นะ พัดตาพอกแทกวานนั่นนะ
เป็ดบ่ไปฮอดไปถามเป็ดแล้ว
<laughs> อ้าเป็นบ่ไปฮอดว่าซั่นเออแม่นอยู่ ผู้ใดซั่นน่ะเฮ้ย ยังเงิงหมอ เก็บเก็บหอยพุ่นน่ะผู้ เมื่อคืนเนาะสิเบิ่งลำเรื่องได้หัก มีปัญหาก็เลยบ่ไป เป็นยังตีกันกับผัว เออ ฮะ เขาว่า ตีกันกับผัวกันยังวะ ฮะ เออ มีปัญหาตีกันกับผัวพี่น้องก็เลยบ่มากินตาลนำค่ะอ่ะดังไฟเฮ้ย
สบายดีพี่น้องอุ้ยมาให้ชายเจ๊เห็ดหวานอีก
เอาก็กินหวานนี่แหละมันจังงั้นคึกคัก
ว่านี่ก็บ่ได้รับได้นอนพี่น้องเอ้ยว่าสินอนในเป้พออยู่ในเทวมา
อืม อันเขาเมื่อจังโมงซะ
จ้ะ
บักยันบักอึเน่านะเฮ้ยหน่วยนะเอาไว้ให้แม่โจ้กินเหล้าเพราะว่าเราโจ้เฮาโจ้นั่นเราเราตีโอ้ยจะเป็นแหบบาดนี่มึงช่องเด้ช่องเด้
อันไปงานวันเกิดนะก็จะชวนชามไปแปด
ตกลงสุดาหรือสุมึน <laughs> น้องสลาว่าเขาบ่ได้ชวนเธอบ่เฮ้ยหือบ่ฮู้จักกับเขาอะ
บามีว่าไปเลยเจดำ
บ่แม่นอันนั้นพี่น้องเอ้ยมันเขาเจ้าก็ยกเอาเนาะดำ
ฉันก็จะสร้างก็บอกข่อยชวน
อีก เอออีกอย่างมันก็อยู่ไกลบ่ถือสากันดอกบ่บอกก็ดีแห่งบ่มีเงินซอย
ไปบ่ได้ไปฮอดเจ๊ก็จะกระถามหาได้
ลงมาลอกอยู่ลุ่มไปเอ้ย
อันเจ๊เจ๊เจ๊เด็กคือบ่มา
ไผถามหา
เจ๊อันคุณเจ๊พละเจ๊อัน
ห้องบ่จักเนาะคันฮู้จักก็สิไปอยู่ดอกเอารถใหญ่น่ะไปน่ะป้าบอกบอยมาจักโมงสะวันนี่ฮะไปตีหัวก็ไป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 ก็ไปตีกันงานวันเกิดพู้นแล้วมาดามมันกลับมาจักโมงใส่แต่บ้านบักรอนอืมเอาพลอยลงมาปัดขี้ไก่นี่มาเห็นอยู่เตียง <coughs> ได้บักอื้อกับกะทิแล้วก็บักพร้าวออกมาเออน้ำตาลพี่น้องเอ้ย
พลังคนน่ะก็นอนกันลงมาบ่เด่น
เด้น่ะ
พลังคนน่ะก็นอนละงองละงองไปเปิดประตูออกไปไปขออันหน้าต่าง
ทายคนคนอีแมงเทน
ปัดพ่อท้าว่าเท่นไปอยู่บ่แต่ห้องกินข้าวนะเท่นกินข้าว
<laughs>
ไปที่งานวันเกิดนะจงมามันไปแล้ว
คนหลายบ่เฮ้ยอ่าก็แม่นมันอยู่ไกลพี่น้องเอ้ยผู้อยู่แคมป์คลองพูนบอกจะไปหับเอาของผู้บ้านเวินคูนพู้นเนาะมันไกลก็บ่ตีเพิ่นแหละ
น้ำมันเต็มหายเต็มขั้นพ้นนั่นเป็นเข่ง
เอาตกลงน่ะฝนตกน่ะชูยังอยู่พุ่นอ้าวก็ยังว่าหากะมาก็ยังว่าเนาะ
น้ำห่วยขย้อนเจ้าสิเต็มพังเดี๋ยวนี้นะ
ในหัวปลาแดกเฮาบ่อันน่ะเด้อเฮ้ย
หมูประแดงนะบ่มี
เอา
มาทางเฮานี่บ่มีพ้นน้ำก็บ่มีบางทีไปบ้านนู้นทางว่านั่นน้ำนั่นมีขู่ทง
อ่าแนวนั้นบ่เฮ้ย
เขาจนเป่งกินบ่มี
ตกลงมื้ออื่นมันสิไปอยู่นี่มันสิไปอยู่
มีปง
ก็มื้ออื่นบ่แม่นติ
และอันผู้ดำแล้วก็มีแต่เขาจิ้นเขียวบ้านนู้นทางนะ
เอา
โอ้
มาสร้างว่าแท้พี่น้องเอามามาปล่อยนะปล่อยลงมาเฮ้ยมาพี่นะเฮ้ยมาลอกซอยหน่อยเฮ้ยมาหมอนี่โอ้ยไปให้มาตดใส่นะคะน้องนะบ่โอ้ยอืมมากอกฮีดฮะ ข่มเหงกันอะดิพี่น้องเอ้ยบ่ยอมมาอีกเด้อีปุ่งเนี่ยมึงเด้อ มืด เอามีดมาเฮ้ยสิปาดข้างงัวนี่เฮ้ย นี่ก็อึดแนวกินนี่ เอาไปตาเอาไปอันยังเกาะซอยจุ งัวไปเกาะ เวียนอยู่แถวกองพรนะ
ไว้นี่พี่น้องกูที่หามลูก ถ้าเราสั่งก็ซื้อหมักแตงเฮ้ยจะกินกะทิหมักแตง
อ่ะมันมีเลยสิบ่
หืมตอนนั้นเขาลุงอีมินเขาไปใส่แล้วเขาซื้อมา
มาแตงซุกได้
อืม
เอา
นี่เท่าไรหน่วย
กูเซ่
เฮ็ดกะทิกิน
นอนอยู่เซ่กับบ่นอนผู้เจ้าว่ามานอนเทิงหัวกูนี่ซะ
นี่นะ กด
โอ้ยขนาดอยู่ได้แล้วจ้ะ
ไหลหยอกกันแท้หน้า
หึ นนะ
แล้วมีจอมเดือน
หึนนะหึนนะหึนนะ น้ำน้ำเต็มตะกร้าพัดน้องแบบบ่มีน้ำ
ตุลุ่มนั้นสิอาจเนี่ย ซุมนี้สิเป่งออกตุลุ่มนั้นเนี่ยอะไร
เอออัน
หาขึ้น
เขาว่าคันแส่แล้วมันลกยากเลยคันเอาน้ำแส่ตะกร้านะ
สินถามบ่เป่งบ่เฮ้ยมื้อเช้านี่ฝนตกแย่ๆบ่ว่าหยุดก่อนว่า
ถ้าแม่นเอาขี้แกะมาใส่นี่ได้กินได้ในเบอร์หน่อไม้นี่อืม
มันขึ้นโคน
คนน่ะฮอดแต่บ้านหัวกันยอง
เออทางบ้านเฮาน่ะแห้งหน่อยเดียวมันก็หมด
สิบสองชั่วโมง
เออมาแล้วก็เบิด
มึงดูหัวกันยองมัน
ภายในสิไปมื้ออื่น
หัวกันยอง
เนี่ยมันก็สิไปรถใหญ่ให้แล้วมันก็สั่งว่าอะไรก็
เขาบอกไป
แม่เช่นว่าชุ่มอีเจก็เล่าแน่พญาโชนแน่
ไปตัว แน่ สิไปจังโมงแชทมึงแชทหากูนี่เด้อ
ปานหาสิไป ไปยังกระดกกระเดี่ยแท้
แม่เช่นไปแต่เช้าแล้ว
ไปก็กะกินงัวเบิดแล้วไปแต่เช้าบ่
นี่เคยจะแจกตะเกียมพนาไปเจอกับ
ไปไปแต่เช้าแล้วแม่เช่นว่าไปสวยวิอะไร
ตะกะ
อืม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 อุ้ย
หน้า
ห้องเอาพ่อใหญ่นี่เด้อ
นั่นหน้าเห็นบ่น่ะมันเน่าแล้วบ่ฮะ
พ่อใหญ่ค่ำก็สิไปนำ
มีความอื่น
เออแน่เต็มรถซะนะ
เต็มที่ในกะสองหก
นางได้หกเจ็ดในน่ะ
เออ
บักขอนะมาขอหนังในอาย
พาย
บักขอ
เอาไปสิอายเอียงปะคาไปบ่เห็นอาย
อืมไปไปไปบุงบุง นี่ว่า
เขาเซินสามไปแปดก็เลยว่าสุดานหรือสุมึน
เขาเชิญนะเชิญบักขอดบ่าวมีบ่าวฮีบ
อืม
หากคะแม่นนั่น
อ้าวกะ
ไปพอสี่หา
ห่วยก็บอกว่าเชิญทีมงาน
อืม
YouTube ว่าซั่นบ่าวมีว่าห่วย
อืมเออ อ่ะ
มันน้อยโพดว่าซั่นนี่นะ
ถามเฮ้ยสิไปเยอะบ้า
เออ
บ้านี่ นางบอกกันว่าไปว่ามาอีเอ้ยอามึงเด้ บ่เห็นไปแต่งตัวบ่
ไปเลย
เห็นแต่บ่าวมีลงหึงานมันเกิดเจ็บพอละพ่อ
บ่าวมี
สื่อเพิ่นน่ะอิหยังเอ้ย
ไปไปไป
ชื่อเจ็บพอละนะเห็นในคลิปเจซีอิหยังวะ ท้าท้าวหยังวะเจ็บพอละนะ
เนาะ
อิหยังวะลืมซะเออมีชื่อใด
มีชื่ออีกต่างหากบ่ มันก็จะคือกับเจอำมาลานี่เนาะ ชื่อเพิ่นแท้ก็ยัง
อิหยังก็เฮ้ย
บอล
บอลเจ็บบอลท้าวบอลอืม
ยังสิมีอีกในวันเกิดนะพี่น้องวันที่สิบสี่
ไผอีก
แถวใกล้ๆเฮานี่แหละ
อ้าวบ่บอกอีกเลย
โพดโพ
บ่ทันบอกดอก
มีแต่วันเกิดบ่มีวันตายบ่
อ้าว
มีแต่วันเกิด
โห
<laughs> โหดเนาะพี่น้องเนาะอืม
ให้เขาหยุดซับน้ำแน่
อืม มีแต่ไปกับมีแต่เกิดกับเกิดบ่เฮ้ย
เต็มอยู่ อืม
โอ้ยมีอิดหั้นนะ
ค่ะ
มีแต่เกิดกับเกิดโพดโพแล้วผู้อยู่แล้วมันสิตายบ่
อืมบ่จังหัวจะคุย
<laughs>
เล่นอยู่ปิ่นปิ่น คะน้าก็อยากปะ
อืม
น้ำก็อยากซับตะกะก็อยากเบิ่ง
แน่แล้วตัวมีผัวผู้เดียวก็หันกับบ่มีผัวจักคน
กล้วยก็อยากไปหา
จริงไหม
<laughs>
ผัวเขาไม่มีนะ
ผัวเขาบ่มี
นี่แหละสิขายงัวเพิ่น
<laughs>
เฮ้ย
ฮะ
ไปงัวนี่เด้แซ่เจ้ มาปล่อยอีกเฮ้ย มึงผู้เจ้ามันมาเฮาก็ย่างขึ้นมาเซยบ่ปากบ่ถามพอดี
คน
กายกันเซย
คันไปน่ะถิ่มทั้งงูแม่งูเทิกพี่น้องเอ้ยสายแจ้งใช่ได้ซะนะ
เออ สิว่าหยังได้ซะ
อื ม
งัวเจ้าของควายเจ้าของก็เต็ม
อันบ่แม่นว่าแจ้งเนาะเฮาได้พี่น้องมื้อนี้นะ คนขับรถบ่มา
อืมแต่มือมือน่ะเฮ้ยเอฟซียังว่าเจ๊สายแดกน่ะ
คน คนตกมันทางบ่เปิดให้
ไปเล่นเฮ้อเพิ่มยันผัวหายเด้อโอ้ยเฮาก็ไปแต่กลางเว้นบ่นึกว่ามันสิเดึกปานนั้นพี่น้องเอ้ยพากันไปแต่กลางเว้นไปก็เลยยาวเลย
อ้าว ไปบ่คนขับรถบ่มาไปสิมาได้เนาะ
เออ ก็นั่นแหละ เอฟ ซี ว่าผัวเป็นห่วงอย่าไปเลยเด้อไปกับเด็กๆโอ้ยเด็กๆน่ะนะมีแต่ผู้เฒ่าเบิดแล้วว่ะ
มีแต่มีลูกมีผัวคือกันเนาะเกาเหลาก็ลูกหนึ่ง
มีลูกมีผัวแม่นเฮา
อือ
แม่เท่งก็ลูกสองผัวก็มีปะสิเด็กอืม
อืม แม่นเจ๊ดำกับผัวสาม
อืม
ผัวสี่ผัวห้าแล้วบ่จัก
อืม
โอ้ยกลัวสิบ่หากันสิไป
คันเฮาไปกับผู้อื่นเฮาก็บ่ไปเลยพี่น้องเฮาก็บ่กล้า
คันว่าเออเฮ้ย ไป
วัยรุ่นซะเนาะ
แม่นเพิ่นก็เป็นห่วงเอฟซี
ไปกับผู้สาวซะเนาะ
ก็อืมกับผู้บ่าวผู้สาวซะ
ยัง บ่คันว่าไปกับพวกวัยรุ่นยังว่า
อา
อันนี้มีแต่พวกมีลูกมีผัว
อา ต่างเฮาอยากไปเล่นไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้หม้องหลายที่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ห่วงเป็นธรรมดา พอไปแล้วก็ตีกันกับผัวก็ยังว่าเอ้า เผาตัวเองแล้วบัด
กุมตาบ่ได้หนาวบ่
บ่ให้เบิ่งดอกคุมตาเน่าอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย ใครแล้วอันมันตีเฮาแล้วเฮาแล้วตีมันพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีหยังดอกว่าเล่นว่าหัวพี่น้องเอ้ย ตกลงงัวไผก็ตัวนั้นน่ะ
ว่าซุมลุงตุกแต่ว่า
อืม
แต่ละมื้อมันขึ้นมา
บักอื้อเอามาแต่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ้านเพื่อนสาวพุ่นแหละเพื่อนหญิงจ่อยพุ่นล่ะ หญิงจ่อยก็ไปอยู่เมื่อคืนนี่
โอ้ย
อื
มันสิพลาด
เฮ้ยฝนตกน่ะ
ม
หกโมงเลยโตไปนอนแล้วเฮ้ยฝนตกเมื่อบ่ได้ดอกสิบโมงจังเมื่อมึงอยู่โลดว่ะ
อืม
บ่ได้เห็นจักเทื่อ
แล้วพากันนอนบ่
บ่จะอยู่นี่นะ เบียร์นี่สามลังยังบ่ได้ตกจักดิ
อื ม
กินอยู่ดีรอนี่
อืม
เข้าไปผูกแขนเท่าใด ตามหมูกรอบประกอบมันเงินไปเท่าไหร่หาร้อยหาร้อยก็พอเลยสาว
อือ อือมันเล่นไฮโลได้เป็นพันมื้อบุญนั่นน่ะน้ำพองนะ
หาร้อยนะหาร้อยนะไปผูกแขนแม่สามร้อย
พี่กับว่าพ่อ
อืม
ที่เหลือก็เข้า
อืม
ใบลำไย
อืม <coughs> เฮาน่ะท้องน่ะกินหยังบ่ได้พี่น้องท้องเฮาขึ้นกระเพาะ กินยากคุมื้อนี่นะ กินเผ็ดก็บ่ค่อยได้ปานใด
โชโชโช
เฒ่ามาน่ะเป็นไปแล้ว อันนี้น่ะพกยาตลอดนะยาพี่น้องเอ้ยนี่
ในโลกเองอืม
พกตลอดบ่ได้อันนั้นทั้งแอร์เอ็กทั้งแอนตาซินเอากินอีกแล้ว
ปะเถียงไงที่มันก็โลกเนี้ยแต่ว่า
พรุ่งนี้ตอนเช้าเตรียมเดินทาง
ห้องนี่เด้อพนักงานพาม
ไปกับค่ำบ่ได้สิมานะเฮ้ย
อืมเราพี่ลงป่าพอแต่ว่า
อืมไปถึงมา
เผื่อมาก็หาหกโมงเนาะเนาะเอาพี่เปล่าก็สามโมงป่าสามโมงเนาะ
มันแล้วแล้วเฮ้ยไปเลยเนาะ
อืม บ่ บ่ายโมงเขาเคลื่อนเลยทางไหน
เออคันคือบ้านเฮาคืออยู่บ่ายโมงเคลื่อนคันไป
เอาตอนนั้นน่ะขนาดยามแรกไหนบ่ายโมงเขายังเตรียมมีข้าวออกจากบ้าน
คันไปบ้านย่าแก้มบุ้มนะเฮ้ยสามโมงก็คือสามโมงเลยได้เผื่อแล้วละห้าโมงปลาย
คือกันกับบ้านห้อยปังแหละ
อืม
บ้านชินคือกันสามโมงมึงอยากย่ำหน้าก็อย่าหีเขา
เออแนวนั้นบ่เฮ้ย
เดี๋ยวคนก็ตาม
อืม
แต่กี้บ้านเฮาก็ฮีดคือกันนะเฮ้ยแบบว่ามามาเปลี่ยนใหม่นะเฮ้ยเนาะแบบว่า
ก็จะว่าตามตามผลบ้านี้
อืม
เพราะว่าคันว่า
ขาลงฝนตกเนาะ
มันก็คันว่าบ่ายโมงแล้วมันมันค่ำแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
มันก็ถือว่าฮีดโลดอะนะ
อืมอันนี้มึงอยากตกก็ยังขันหอดสามโมงกูก็เอาลง
อืมบ้านเฮาน่ะห่วยบ่ายโมงเคลื่อนโลดได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวยังถือกันอยู่นะ
อ๋ออยู่ในถุงน้ำตาล
<coughs>
โอ้ยังมันอยู่ในผู้
โจะบักอึพี่น้องเอ้ยเฮ้ยสะคอนเฮ็ดได้คือเป็นตอนเฮ้ยมึงเฮ็ดเป็นอยู่
เป็นต้นอะไร
เฮ็ดแบบสะคอนน่ะมันยังเป็นตอนอยู่นะ
เอากระตุบ
โอ้ย
น้ำกะทิในข้าวรวยนะ
กระต้มน้ำกะทิคือกันได้ตรงฟังแล้วก็เอาลง
บ่แม่นต้มบักอึก่อนบ่บ่ต้องขะล่นนะ
หมู
ฮะ
กระตุบนำกันเลยมัน
แบบบ่ต้องขะล่นน่ะเด้ต้มบักอึไว้ให้มันสุกๆแล้วจั่งเท
ก็ต้มมักอื้อก่อนแล้วมักอื้อชุบจึงเอาอันนี้ลง
เชื่อเชื่อ เบิ้งสิพาลูกมาลงบ่อยู่เจ้ากี่
ว่าสิให้ สะคอนมาเฮ็ดสู่กินผันเมื่อวีวีแล้วหลานสาวมาหาบเอา
อืม
เอามือเอารถเลยมานำกันตั้งแต่เมื่อวาน
อืม อืม
แต่งานตัวน่ะปุ๊
งานไปเป็นเมือง
เฮ้ยเจ้มีหยังให้กินนะเฮ้ยเมื่อคืนบ่ได้ห่วงเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์พี่น้องห่วงเรื่องแนวกินมีหยังแหน่
มียำแล้วก็มีกุ้งสด
โธ่
แล้วก็มีข้าวปุ้นตีน
อื้อหือข้าว
คนร้ายอยู่
ตีนไก่
ปุ้น อืม
ข้าวปุ้นน่ะยังเหลืออยู่ประมาณ
อืม
คือบุหงมากิน
อืม
นะ
คันรู้ก็สิไปนำอยู่บ่รู้
ห่วย ห้องว่าหายเบมเต้นส่วนหมู่เที่ยวจนได้คตีกัน
<laughs> อี
<laughs> นอนเจ๊ดำ
ส่วนจะได้คตีกันมันคือพี่น้องเผาหาหาแต่รับมันเนี่ยเนาะ
ให้ผู้ช่วยเจแสดงได้ว่ากับพี่ใหญ่
ตีกันเลยเลยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ช่วยจังได้กตีกันหน่อยเถอะ
<laughs> ตีกันจนไปได้กินหวาน
ไปบ้านก็จีทามบาเฮียชวนมาเนี่ยตีกันอยู่
ไปบักบักบอยว่า อืม
เจบ่เจมาลาบ่ถามหา
อืม
อืมอันบักบอยว่าบักบอยว่าหาเจมพ่อล้านนะพังนะเจมล้านนะ
มา คือบ่ชวนเจ๊ชายแดกมาแหน่
อืม ยังสู้
ชวนมาแล้วตีกันอยู่อะจ้ะ
อืมเผากูทั้งเดือทั้งนองอ่าชุดนี้ ปวกเคยหลานแบกกันลุกขึ้นมาเลยพี่น้อง เฮาก็สิลาเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อวันโนฮอมวนพี่น้องจ้า ขอตัวลาไปก่อนสำบายดี